สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ โอ้ย ไข้แตกเลยค่ะแอด วันนี้ขออภัยเลยนะคะ คอมเมนต์เดี๋ยวแอดไปตอบนะคะ เดี๋ยวแอดไปตอบเด้อ ไข้ทับฤดูทุกคน โห น็อกเลยค่ะ เพิ่งฟื้นนะคะ มาอัดคลิปให้ทุกคนอีกรอบนะคะ หลายๆ ท่านเนาะ ที่ยังไม่เห็นเลขธูปหรือว่ายังไม่เห็นเลขดับ ช่วยกันแชร์เด้อ ช่วยกันแชร์ค่ะ เลื่อนดูก่อนนะคะทุกคน เลื่อนหาดูก่อนนะคะ แอดก็ว่าแอดเขียนหัวข้อให้อยู่นะคะ ลองเลื่อนดูนะคะ ลองเลื่อนดูก่อนเด้อ โอ้ ว่าแล้ว เจ็บตัวตั้งแต่เมื่อวานแล้วค่ะ เจ็บเนื้อเจ็บตัวตั้งแต่เมื่อวานแล้ว โอ้ บ่ไหวแล้ว เพิ่งฟื้นค่ะ เพิ่งตื่น เพลียเลยค่ะ เอามาดูนะคะ เป็นสูตรดั้งเดิมนะคะ สูตรดั้งเดิมทุกคน สูตรดั้งเดิมของงวดวันศุกร์นะคะ โอ้ย วันศุกร์ที่ 5 นะคะ เอ้ย นะ นี่มันหาวแซ่บหาวนัวจ้ะ คักค่ะจ้ะ บ่ไหวเลย เพลีย เพลียจริงๆ นะคะ ไหนจะเพลียแดดเพลียอะไร ขนาดไม่ได้ออกจากห้องเลยนะคะเนี่ย โอ้ย แอดว่าแอดอ้วนหลายค่ะ โอ้ย มาค่ะ มาอัดคลิปให้ทุกคนนะคะ มาดูสูตรดั้งเดิมนะคะ แอดก็ลงให้ทุกท่านดูนะคะ บางท่านก็ยังรอคอย ขออภัยเลยนะคะ ที่ลงช้านะคะ สำหรับ FC ที่รอสูตรนี้นะคะ บางท่านก็อยากเห็นสูตรดั้งเดิมเนาะ สู้กันมาขนาดนี้แล้ว จะทิ้งนางได้ยังไง บางท่านบอกนะคะ มาดูกันนะคะ ทุกคน มาดูของวันที่ 5 เมษายนนะคะ 5 เมษายน โอ้ย ขออภัยค่ะ แอดกินยา ตื่นมากินข้าวกินยา สิหลับอีกแล้วจ้ะ อุ้ย โอ้ย เนาะ โอ้ย สิตายแล้วค่ะบาดนี้ ตาย บ่คือสิมาไข้ใส่สงกรานต์เนาะ เดี๋ยวก็หายค่ะ ไข้ทับฤดู โอ้ย มาดูค่ะ สูตรดั้งเดิมนะคะ สูตรเก่าเราส่วนมากจะไปตัววิ่งรูดนะคะ แอดเผลอทำเป็นตารางให้นะคะ เผลอเขียนเป็นตารางให้ทุกคน เผื่อทุกคนชอบนะคะ สูตรดั้งเดิมนะคะ สูตรดั้งเดิม อันนี้เป็นสูตรดั้งเดิมนะคะ งวดนี้ให้ไปที่ 17 นะคะ งวดก่อนนี่หลุดนะคะ ให้ดูอันนี้ก่อน ให้ดูเป็นรูปธรรมก่อนนะคะ เหมือนทุกทีเนาะ 37 หวยออกอีหยังเนาะ เหล็กดัดก็ โอ้ย ไปกินแคบหมู แคบหมูกับปลากรอบ ไอ้ยำมะม่วงเนอะแม่ เหล็กแอดหลุดเลย เหล็กจัดฟันหลุดนะคะทุกคน ปลากรอบแม่ โอ้ย กรอบโพดกรอบโพย ยำมะม่วงนะคะ แซ่บแซ่บ มื้อคืนนี่เกือบตาย ปลากรอบสู้ชีวิตนะคะ อุ้ย แข็งโพดว่ะ ปลากรอบก็ได้เนาะ สมชื่อปลากรอบ 5/4/67 นะ งวดนี้ให้ไปที่ 17 นะคะ หวยแอดก็อยู่แต่นำ 7 นี่ บ่มาจักเทื่อ เอ้ย 7 หายไปไหนทุกคน เอ้า 7 หายไปหลายงวดเลยเด้อค่ะนี่ โอ้ เมื่อวาน เมื่อเช้านี่เสียใจมากนะคะ ที่ไลฟ์สดแล้วมันตัดนะคะ ไม่ได้คุยกับทุกคนแบบว่าจุใจเลย บางท่านก็มาไม่ทันไลฟ์สดเนาะ เฮ้ย เอ้า งวดหน้าสู้กันใหม่ค่ะ แก้ไขกันใหม่ เอา สู้กันใหม่ เพิ่นว่าหวยบ่ทันได้ออกอยู่ โอ้ย <laughs> ขออภัยค่ะ ปากมันพาไป 17 นะคะทุกคน งวดนี้ให้ไปที่ 17 นะคะ 17 ทุกคน 17 นะคะ นี่นะคะ นี่ รูปธรรมนามธรรมนะคะ เข้า 4 หลุด 2 นะคะ เข้า 4 หลุด 2 มี 6 งวดนะคะ ทั้งหมด 6 งวด เข้า 4 หลุด 2 เอาไปพิจารณากันดูนะคะ งวดนี้ให้ไปที่ 17 ค่ะ 17 นะคะ ว่าแต่งวดนี้แอดชอบ 4 ค่ะ ชอบ 2 3 4 สุดใจนะคะ เลขธูป ท่านที่ยังไม่เห็นเลขดับนะคะ ท่านที่ยังไม่เห็นเลขดับ เลขมาแปลกแล้วค่ะทุกคน เลขมาแปลกแล้วนะคะ หวยลาวพัฒนานะคะ ว่ามันจะกระโดดหนีจากเลขเก่าหรือบ่ เอาเลขธูปมาแบบนั้นเนาะ เฮาก็เชื่อเจ้าที่เจ้าทางเพิ่นแหล้ว เพิ่นก็ให้โชคมาหลายงวดเนาะ ให้ไปที่ดับ 6 นะคะ ให้ไปที่ดับ 6 เลย สวยสวยเด้อเลขดับ แอดรู้สึกว่าแอดเขียนเลขดับสวยสวยทุกคนเนาะ ดูเป็นแบบสะอาดสะอ้าน ดูสะอาดตาดีค่ะ <laughs> ย่องเจ้าของจ้ะ ย่องเจ้าของ โอ้ ปวดท้องแล้วบัดนี้ โอ้ย มีแต่โรคจ้ะ วัณโรคยังวะ เป็นวัณโรคอีหลีจ้ะ ให้ไปที่ดับ 6 นะจ๊ะ ไปคนละทิศคนละทางเลยสูตรบาดนี้ เลขธูปก็ 2 3 4 เลขสูตรก็ไปคนละทิศคนละทาง บ่มีสูตรใดชนกันเลยจ้ะ เอา มีชนอยู่ได้ 14 12 นี่ ชนตัวเจาะ 16 หางแอดนะคะ ชนสูตรที่แอดไปนะคะ นี่นะคะ อันนี้เป็นสูตรดั้งเดิมนะคะ สูตร โอ้ย แอดไปสูตรใดข่อยบ่เห็น ข่อยเบิ่งบ่ทันว่าซั่น นี่นะคะ แอดไปสูตรนี้เลยนะคะทุกคน นี่นะคะ นี่เป็นสูตรที่แอดไปนะคะ นี่เป็นสูตรที่แอดไปนะคะ สูตรที่แอดไปนะคะ เขาก็มาเบิ่งอันนี้ให้ล่ะค่ะ มาเบิ่งสายให้นะคะ ไม่มีปัญหา ไม่มีอะไร ก็ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรนะคะ แอดแฮงนอนหัวกะตื่น บ่ฮู้เรื่องนำเขาดอกแอด โอ้ เพลียคักจ้ะ ว่าแล้วว่าเจ็บนม มันนมใหญ่ว่ะ <laughs> เมนมา ไข้ทับฤดูเลยค่ะทุกคน เอ้า นี่แหละ เว้าเรื่องจั่งซี้ล่ะค่ะ มันจั่งหมานจั่งเฮง เอานี่เด้อจ้ะ บางท่านเพิ่นก็ถือเนาะ ขออภัยเด้อจ้ะ ปากมันพาไปแล้วจ้ะ ก็ยังว่าบ้านนี้นะคะ บ้านนี้ บ้านนี้นะคะ แอดบ้านนี้คุยเรื่องหวยไม่ถึง 1 นาทีนะคะ ที่เหลือเรื่องไร้สาระนะคะ เอา ขอบคุณเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ นะคะ แม่ๆ ป้าๆ ทุกท่านเด้อ ลุงๆ ลุงป้าน้าอาเนาะ ที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะ รับฟังสมาชิกใหม่ด้วยนะคะ สวัสดีสมาชิกใหม่ด้วยนะคะ ไม่เข้าใจตรงไหนก็สอบถามได้นะคะ FC บางท่านนะคะ ที่เห็นเม้นถามที่แอดยังไม่ได้ตอบเนาะ ตอบเพิ่นแทนแอดแหน่ก็ได้เด้อจ้ะ ผู้ใดเห็นเนาะ เพราะว่าแอดเมื่อยคัก มื้อนี้แอดเมื่อย ไลฟ์สดจบก็หนีจากโทรศัพท์เลยจ้ะ ปวดหัวจ้ะ มันเป็นไข้เนาะ บ่อยากเบิ่งหยังเลยจ้ะ พุ้นละจ้ะ มื้อแลงพุ้นละมาพ้อกัน อาจสิตอบแชตช้าแหน่ ขออภัยเด้อจ้ะ ตอบคอมเมนต์ช้าเนาะ ปกติแอดก็จะตอบเลยนะคะ ปกติไม่มีอะไรทำค่ะ อยู่แต่กับโทรศัพท์นะคะ แต่วันนี้เพลียเนาะ <sighs> นี่แหละจ้ะ โลกคนอุดมสมบูรณ์ค่ะ คนอุดมสมบูรณ์ก็มีโลกของเขานะคะ <laughs> เขาก็มีโลกของเขานะคะทุกคน กินหลายก็อิ่มก็ทุกข์ใจบาดนี้ หิวหลายก็ทุกข์ใจ อ้วนหลายก็ทุกข์ใจ จ่อยหลายก็ทุกข์ใจ โอ้ย จะแม่นคนเฮาเนาะ จั่งซี้ล่ะ เขาว่าปัจจัยสี่ทุกคนเอ้ย <laughs> เกี่ยวอะไรเข้าธรรมะแล้วนะคะ สำหรับคลิปนี้แอดลาไปก่อน ตามนี้เลยนะคะทุกคน ตามนี้เลยค่ะ เบิ่งเอาโลดเด้อจ้ะ แคปไว้โลดจ้ะ หลายสูตรจ้ะ หลายสูตรนะคะ สี่สูตร ห้าสูตรนู่นค่ะ แต่ว่าสูตรแอดไปสูตร 16 หางนะคะ แอดบอกแล้วนะคะ ส่วนตัวนะคะ แอดก็บ่ได้ไปทุกสูตรเด้เฮ้ย แอดก็เลือกเอาคือกันจ้ะ เลือกถูกก็ดีไปค่ะ ชีวิตก็รุ่งโรจน์ค่ะ เลือกผิดก็ดับแนวคือกันจ้ะ แอดไปสูตร 16 หางนะคะ แจ้งก่อน แอดไปสูตร 16 หางค่ะ สูตร 16 หาง แล้วก็เลขธูปนะคะ แล้วก็เลขธูป เลขธูปแอดแชร์ ตอนนี้แชร์สามแชร์สี่แชร์แล้วนะคะ ทำไมแอดถึงไม่บอกสักทีเลขธูป แอดก็อยากให้เห็นเป็นตัวเลขเนาะ บางท่านไม่ได้เห็นเหมือนกับแอดนะคะ อาจจะเห็นเป็น 8 เห็นเป็น 1 เห็นเป็น 0 เห็นเป็นอะไรก็ว่าไปเนาะ ดวงไผดวงมันเด้ โอ้ย แต่ก็สิมีคนเห็นเป็นแนวอื่นอยู่บ่เนาะ เลขเดียวกันก็สิเห็นคือกันตั๊วเนาะจ้ะ <laughs> เห็นหลายๆ มันสิเปลืองเงินเด้ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนเด้อจ้ะ สวัสดีจ้า รวยๆ เด้อ โอ้ย แอดว่า 248 ก็งามเด้ทุกคน <laughs> 248 เห็นบ่ มีในตารางสูตรใหม่นำ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ